มีการจนาบรรพตผุดพองเห็นช้างเผือกพลายหนึ่งนั้นเดินล่องลงมาสู่ห้องกนกวิมานเสวตกุญชรร้องโกนจะนาดอดุล ชูงวงจับบุญทรีกที่เพิ่งจะบานส่งกลิ่นจะรุ่งหอมฟุ้งตลบแดนนาน
กำลังรื้อหลังคาโบสถ์นะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าเป็นการบูรณะครั้งแรกเลยนะในรอบ ยี่สิบ ปีนะตั้งแต่สร้างโบสถ์วัดเกตุมมาเนี่ยก็ยังไม่เคยซ่อมแซมยังไม่เคยเปลี่ยนหลังคายังไม่เคยบูรณะเลยนะใครจะมีบุญเท่ากับเราวันนี้เนี่ยใครมาวัดเกตุมบอกเลยว่าบุญหล่นทับเราจริงๆเพราะว่าเราเนี่ยจะได้มีโอกาสได้ทำบุญใหญ่ก่อนใครนะวันนี้ไม่ต้องมากจากพี่จ๋าแม่จ๋านะหนึ่งร้อยบาทของเราเนี่ยไปต่อบุญไปต่อบารมีนะอธิษฐานเงินร้อยไปต่อเงินล้านไปทำบุญใหญ่เป็นกระเบื้องหลังคาโบสถ์อีกทั้งเนี่ยอานิสงส์ผลบุญที่เราได้ทำเนี่ยก็จะช่วยดลบันดาลนะให้เราเนี่ยเป็นที่รักใคร่นะมีแต่ครอบครัวที่อบอุ่นมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขมีแต่ความสุขความเจริญพ้นทุกข์พ้นภัยพ้นอันตรายนะไปทำบุญใหญ่กันเพราะว่าทางวัดเนี่ยจะเปลี่ยนกระเบื้องหลังคาโบสถ์อยู่สามสีบางท่านเห็นสามสีเนี่ยทำอย่างละแผ่นเลยหรือบางท่านมีกำลังทรัพย์มีกำลังศรัทธาก็ทำเป็นตารางวาก็ได้นะตารางวาละ หนึ่งพัน บาทมุงกระเบื้องหลังคาโบสถ์ได้สิบสองแผ่นต่อตารางวาต้องบอกเลยว่าหลวงพ่อเนี่ยท่านเปลี่ยนกระเบื้องประมาณแสนกว่าแผ่นแล้วก็ใช้งบเนี่ยสิบล้านบาทบางท่านตกใจบอกโอ้โหทำไมใช้ปัจจัยเยอะนะต้องบอกเลยว่าวัดเกตุมเนี่ยพระอุโบสถหลังใหญ่มากนะมีความยาวเนี่ยประมาณร้อยกว่าเมตรนะเราได้ยินได้ฟังแล้วเรามีศรัทธาเนี่ยเราทำไปเถอะเพราะว่าเขาคำนวณมาแล้วเนี่ยเบ็ดเสร็จเนี่ยใช้แสนกว่าแผ่นใช้เงินร่วมสิบล้านขอเป็นหนึ่งในนั้นนะกลับไปเนี่ยเราจะได้โชคดีไปทำกิจการการค้าการขายก็โอ้โหเงินงอกเงินไหลนะเงินทองหลั่งไหลมีโชคมีลาภร่างกายแข็งแรงนะไปทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาได้เลยนะคะ วันนี้คุณแม่มาอีกแล้วนะคะมาร่วมบุญใหญ่จำได้นะคุณแม่ใจบุญใจดีเชิญด้านในวันนี้มา
สวัสดีครับ พบกับผมรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอดครับ รายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอดก็นำสิ่งเป็นสิริเป็นมงคลนะครับ มาฝากทุกท่าน แล้วก็ฝากผมและครอบครัวด้วย <laughs> ชื่นใจมีความสุข ภาพที่ท่านเห็นนี้ก็คือ บุญบุญบุญกุศลกุศลบารมีบารมี ที่วัดเกตุมดีศรีวรารามอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครครับ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระภาวนาวิสุทธิ พระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระภาวนาวิสุทธิคุณด็อกเตอร์นะครับ หลวงพ่อสมบัติของลูกหลานของลูกศิษย์ของ ผู้ศรัทธาทั้งหลายนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่าน ทำบุญ ระลึกนึกถึง นะครับ โยม บิดาโยมมารดานะครับ ก็ลูกหลานลูกศิษย์ลูกหาก็จะเรียกว่า ปู่เรียกว่าย่านะครับ คุณปู่คุณย่าครับ ก็เป็นสิ่งมงคลมากๆนะครับ ที่ท่าน แสดง เมตตาบารมีกตัญญูกตเวทีนะครับ เป็นการสอนเราท่านทั้งหลายด้วยการกระทำนะครับ แล้วท่านก็ปฏิบัติอย่างนี้มาอย่างสม่ำเสมอทุกปี หลายปีหนึ่งหลายครั้งนะครับ เฉพาะช่วงนี้ ท่านทำอุทิศ ให้โยมทั้งสองนั้นนะครับ เจ็ดวันด้วยกันนะครับ เจ็ดวันด้วยกัน พระสงฆ์นับร้อยนับร้อยนับร้อยทุกวัน นะครับ วันนี้ลูกศิษย์ลูกหา และผมบิ๊กแอ๊ดและครอบครัวก็มาทำบุญ สร้างบารมีนะครับกราบอนุโมทนาบูชาพระเดชคุณหลวงพ่อด้วยนะครับ ท่านเมตตาสุดๆนะครับ ทุกท่านที่มาก็ล้วนแล้วแต่ ยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุข นะครับ มีความสุขกันทั่วทั่วเลยนะครับ ชื่นใจในสถานที่ตรงนี้ก็คือศาลาไตรสรณาคมนะครับ ซึ่งเป็นศาลาที่เรามาประพฤติปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระกันเป็นประจำนะครับ กว้างขวางมากนะครับ เป็นไร่เลยนี่ที่เป็นไร่นะครับ ก็ ผมนะครับมาแล้วต้องบอกว่าชื่นใจนะครับ ชื่นใจมากๆ เป็นสิ่งมงคลมากๆนะครับนำธรรมะนะครับ ที่พระเดชคุณ หลวงพ่อท่านได้เทศนาสอนไว้เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา มาให้ชมพร้อมกับบรรยากาศบุญกุศลวันนี้ครับ ชื่นใจ ชื่นใจ ชื่นใจกราบอนุโมทนาสาธุครับผม ก็สามารถ นำ ความกตัญญูกตเวทีนี้นะครับ ไปประพฤติปฏิบัติได้ นะครับ เป็นประโยชน์ เป็นสิริมงคล เป็นสิริมงคลสืบ ต่อไปแน่นอน แน่นอนครับผม วันนี้ก็คลิปนี้อาจมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย ขอความเป็นสิริมงคลเกิดขึ้นกับทุกท่านตลอดไป โชคดีร่ำรวยเฮงสมความปรารถนาครับ
การเว้นจังหวะปังปังปัง